ค่ะสำหรับงาน Japan Expo Thailand นะคะ มหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ วันนี้เรามีงานแถลงข่าวก็ได้เปิดเพลงที่เราจะใช้เป็น Celebration Song อย่างเป็นทางการนะคะ ก็สำหรับเพลง Love Machine ที่น้องๆอยู่ข้างๆกันนี้นะคะ ก็เป็นเพลงที่ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่คลาสสิกมากๆ เพราะอยู่กับคู่บ้านคู่เมืองเรามาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วเนาะแบบอยู่กันมานานมากนะคะ ก็เป็นของค่าย Hello Project นะคะ แต่นอกจากไฮไลท์ในเรื่องของตัวเพลงที่เรามา celebrate ร่วมกันแล้วเนี่ย เรายังเป็นการดึง เราต้องบอกว่าเรายกญี่ปุ่นมาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในถึง สิบเก้า โซนด้วยกันนะคะสำหรับใครที่ชอบญี่ปุ่นก็เชื่อว่าใน สิบเก้า โซนเนี่ยยังต้องมีสิ่งที่โดนใจทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารศิลปะ วัฒนธรรม การศึกษา หรือว่าจะเป็นเรื่องของใครที่ชอบในส่วนของการ์ตูนคอสเพลย์นะคะ แล้วยังมีอีกเยอะแยะไปหมดเลยในห้างเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้ เจ็ด แปด เก้า เราจัด สาม วันเต็ม ก็แน่นอนที่เราได้ประกาศไปแล้วนะคะคาเมนาชิก็คุณคัสยะคาเมนาชิหรือคาเมะที่พวกเรารู้จักกัน สำหรับคุณคาเมะเองก็ไม่ได้กลับมาประเทศไทยต้องบอกว่านานมากๆแล้ว แล้วก็เป็นครั้งแรกที่หลังจากพัทยา Music Festival ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่คุณคาเมะได้กลับมาเยือนในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านมากนะคะฮิซจิบุงกากุก็จะเป็นสำหรับใครที่ชอบในแนวแอนิเมะก็จะมามีการพูดคุยกันบนเวทีรวมถึงหลังจากงานจะมีการจัดคอนเสิร์ตนะคะ เกิดขึ้นในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่สยามพิฆเนศด้วยเช่นกันนะคะ แล้วยังมีในส่วนของไอทาคาฮาชินะคะซึ่งเมื่อสักครู่น้องๆไอทาคาฮาชิต้องบอกว่าเป็นอดีต member ของ Morning Musume แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนเลยต้องศิลปินญี่ปุ่นนะคะ ไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อย ชีวิตจะบินตรงมา ทำคอนเสิร์ตในงาน Japan Expo ซึ่งเรามีด้วยกันถึง หก เวทีนะคะ ด้านนอก สอง เวที แล้วก็ด้านในอีก สี่ เวที คนไหนที่ชอบอาหารญี่ปุ่นนะคะ กูรูอาหารญี่ปุ่นก็ห้ามพลาดงานนี้ เพราะว่าเราจะมีร้านอาหารบินตรงมากว่า สามสิบ ร้านนะคะ ก็จะมาเอ่อเปิด เอ่อบอกว่าต้องบอกว่าทุกอย่างดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นซูชิ ราเมง โอโกโนมิยากิชอบไหม
ชอบมากค่ะ
ชอบอะไร ไข่มุกชอบอะไร เออมันมุกชอบอะไร
มัน ชอบโอโคโนมิยากิมาก
ฝั่งนี้ล่ะ
ชอบกินราเมง
ไข่มุกชอบอ่าทีน่าจังล่ะคะ
ไอ ไอศกรีมชาเขียวค่ะ
music ค่ะ
เราชอบ Japan Expo
โอ้โห อันนี้ตอบได้ตรงคำถามค่ะแล้วอ่ะน้องแอน
ค่ะชอบซาชิมิค่ะ เออซาชิมิคานิมิโซะโอ้
ชอบอะไรจ๊ะ อันเนี้ย เห็นไหม
ครบเลย ทุกอย่าง
ทุกคนนี่คือมีความชอบที่แตกต่างกันหมด แล้วบอกเลยว่าที่น้องพูดมานี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะมีหมด <laughs> นะคะ ที่จะมาเกิดขึ้นในงาน Japan Expo ที่นี่อยู่โซนด้านนอก ใครที่ชอบอาหารก็ไปในโซน Taste of Japan นะคะ แต่ก็ยังอยากฝากในเรื่องของการผลักดันทางด้านเศรษฐกิจด้วย เพราะเรามีในส่วนของ มุมที่เป็น บี ทู บี นะคะ เป็น Business Matching แล้วก็สำหรับคนไหนที่อยากจะมีไอเดียและอยากจะมาแลกเปลี่ยน หรืออยากจะหา funding จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราจะมีในโซนของสตาร์ทอัพซึ่งจะบินตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นด้วย แล้วก็ยังมีในส่วนของโรงเรียนนะคะ ตัวแทนจากสถาบันจากประเทศญี่ปุ่นกว่า สามสิบ สถาบัน ก็จะบินตรงมาให้แนะแนวในการไปเรียนต่อณประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก็สำหรับงาน Japan Expo เรามีในส่วนของ Official เอส เอ็น เอส นะคะ ก็สามารถติดตามได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook Japan Expo Thailand นะคะ หรือ Twitter ไอ จี นะคะก็แค่ search Japan Expo Thailand ก็สามารถติดตามข่าวได้ตลอดนะคะ เรายังไม่ได้ปล่อยอีกหลาย ๆ ไฮไลท์เลย เพราะปล่อยไม่ทันเยอะมากนะคะ จากวันนี้ไปเรายังมีเวลาอีก สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ ก็อยากให้ทุกคน เเขาบอกว่าเวลาเตรียมมางาน Japan Expo ต้องเตรียมอะไรมากที่สุด ก็อยากให้เตรียมขาที่เข้มแข็งนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเดินเข้าเดินออกนะคะ เราจะต้องวิ่งไปโซนต่างๆ กันเยอะมากๆ ก็ขอให้รักษาสุขภาพ แล้วเรามาเจอกันภายในงานตลอด สาม วันนะคะ
ค่ะ หนูมิวสิกนะคะ สวัสดีค่ะดีนาค่ะ
สวัสดีค่ะ ไข่มุกค่ะ
สวัสดีค่ะ ม่านมุกค่ะ
สวัสดีค่ะ ราตาค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนวารินดาค่ะ
อ่าก็อยากให้น้องพูดถึงความรู้สึกของ Celebrate Song หน่อย คนนี้โตมากับ Japan Expo นะ เพราะเป็นสมาชิก เอ เค บี โฟร์ตี้แปด อ่ะพูดความรู้สึกหน่อย
ใช่ค่ะอารินะบอกหน่อย
ก็สำหรับดีนานะคะเมื่อประมาณ เก้า ปีที่แล้ว ก็เป็นมาเป็นได้เข้าร่วมงาน Japan Expo ฐานะของ เอ เค บี โฟร์ตี้แปด วงไอดอลมาก่อนค่ะแล้วก็ตั้งแต่ตอนนั้นมามาประเทศไทยครั้งแรกรู้สึกว่าชอบประเทศไทยมากๆ แล้วก็สุดท้ายก็ได้ตัดสินใจที่จะย้ายมา บี เอ็น เค โฟร์ตี้แปด ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำกับ Japan Expo มากๆมากๆแล้วก็เลยก็เลยรู้สึกดีใจมากๆที่ได้เข้าร่วมงานของครั้งนี้เป็นครบรอบ สิบ ปีด้วยค่ะก็ขอบคุณที่ให้โอกาสด้วยค่ะ
ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
เอาตัวแทนหน่อยละกันน้องบ้านบ้านมุกเนาะบ้านมุกกับแอนน่ะ
อ่ะมันมุกอ่ะ
ค่ะ ก็สำหรับม่านมุกเองนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจมากๆค่ะ ที่มีโอกาสได้เข้ามาร่วมในงาน Japan Expo อีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้ครบรอบ สิบ ปีกับ Celebrate Song เนาะส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นอย่างม่านมุกเองเนี่ย ชอบ Hello Project อยู่แล้ว เพลง
อืม
Love Machine ตั้งแต่มุกอยู่ประถมเลย แล้วก็มีโอกาสได้มาเต้นเพลงนี้ได้มาร้องเพลงนี้ในเวอร์ชันภาษาไทยนะคะ
<laughs>
ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ต้องขอบคุณทาง จี ยู Creative นะคะแล้วก็งาน Japan Expo Thailand ที่เอ็นดูพวกเราใช่
เช่นกันค่ะ มันมุกนี่มาทุกปีเลยเนอะ ปีที่แล้วก็มาใช
ใช่ค่ะยังไงก็อยากฝากเนาะกับ
่
Japan Expo Thailand ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็สำหรับแอนนะคะ
แอนน่ะ
ก็จริงๆแล้วด้วยความที่จบการศึกษาจากเซนซิทีนมาหลายปีแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนได้กลับมาบ้านเก่า เพราะว่าทุกเพลงตั้งแต่ซิงเกิลแรกก็มา Japan Expo ตลอดเลยค่ะรู้สึกแบบผูกพันกับที่นี่มากๆ
โอ้ยดีใจมากค่ะ
ก็รู้สึกขอบคุณพี่แก้วนะคะที่แบบว่า
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ชวนพวกหนูมาทำแล้วก็ดีใจที่ได้แบบร่วมงานกับเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะอยากให้ทุกคนติดตามกัน
ใช่ต้องบอกว่าน้องๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ กว่าจะมารวมตัวกันแบบนี้คงไม่ได้เป็นโอกาสแบบง่ายๆเนาะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นแบบ
ค่ะ
Exclusive จริงๆ ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยเช่นกันค่ะ
เอาคุณตัวฝากหน่อยเจ็ดแปดเก้าฝากเลย
ค่ะ ขอบคุณมาก ค่ะก็แน่นอนสำหรับงาน Japan Expo นะคะ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว อยากจะบอกว่า สาม วันเป็น สาม วันที่มันอาจจะดูแค่สั้นๆ แต่การเตรียมงานของพวกเราทุกคนนะคะ ก็เตรียมกันมาเป็นปี และอยากให้ทุกคนนะคะ ใช้พื้นที่แห่งนี้เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าคุณจะชอบญี่ปุ่นตรงไหน ก็ขอให้มาที่งานนอกจากความสนุกแล้วมาสร้างแรงบันดาลใจ มาหาสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วเราจะสานฝันในสิ่งที่เราชอบ ไม่ว่าจะงานนี้อาจจะสร้างให้น้องๆที่มาในวันหนึ่งกลับมาอยู่ตรงนี้นะคะ ในฐานะของศิลปิน หรืออาจจะเป็นอีกหลาย ๆ มุมเลยที่เราคิดว่างาน Japan Expo จะสามารถต่อยอดให้กับคนที่มีแรงบันดาลใจและใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองยังไง ก็ต้องขอฝากงานตลอด สาม วันนี้นะคะ เจ็ด แปด เก้า กุมภาพันธ์ที่เซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้ค่ะ